ไม่ไหวละ แต่เดี๋ยวนี้คลิปอะดูดเอื้อมไปเยอะมากดูดคลิปเอื้อม ไปเอาคลิปคนอื่นแล้วก็เอาเสียงเอื้อมไปพากลง มี มีลูกค้าบอกพี่เขาดูดคลิปพี่เอื้อมไปอีกแล้ว เอาเสียงพี่เอื้อมมาใส่อีกแล้ว
เฮ้ยไอเดียดีอะสติกเกอร์ติดเนี่ยใครใครแนะนำมา
หืม เมื่อก่อนเอื้อมจะให้เห็นเสื้อ
เออ
ก็ มีมีคนว่าเอื้อมเกะกะแต่เอื้อมรู้สึกมันไม่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
เออลูกค้าผู้ใหญ่บางทีเขาไม่รู้แต่เขาเห็นเบอร์โทรเขาก็โทรมา
อืม มันมันของดีอ่ะโอ้โหเราตัดกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
หืม
ตั้งแต่โควิด ตั้งแต่ก่อนโควิด
เขาไม่กล้าแต่เมื่อก่อนเล็บเสียถึงตรงนี้
ใช่
เอาละจ้า
อืม
มีเศษผมด้วย เพิ่งไปตัดผมมาเหรอคะ
เนาะ
มีเศษผมหนึ่งเส้น
มันเยอะ
นิดเดียว ความเจ็บที่ไม่เคยชิน ความเจ็บที่ไม่เคยชิน วิญญาณออกจากร่างเลยค่ะ โล่งไหมคะ วิญญาณออกจากร่างเลย